อง สีเหลืองอุ้ยหุยอยู่พี่น้อง เบิ่งแหน่ล่ะพี่น้องที่มันสวยงามค่ะ มื้อนี้ก็สวยคือเก่าจ้ะพี่น้อง แต่ดอกออกจะหลายกว่าเดิมเนาะ ดอกเพิ่นหลายกว่าเก่า น้อง ดอกดาวกระจายจ้ะ สวยงามจ้ะพี่น้อง สวยงาม สวยงาม มื้อนี้ก็สวยคือเก่าจ้ะพี่น้อง แต่ดอกออกจะหลายกว่าเดิมเนาะ ดอกเพิ่นหลายกว่าเก่า เป็นจั่งใดน้อ คลิปนี้ยายทองเสนอกะ ถูกอกถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้ยายทองเด้อพี่น้องเอ้ย ในเทิงเด้อจ้า ขอขอบพระคุณอย่างมากมายกระจายเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ข้างกำแพง เห็นสวยงามก็เลยมาฝากพี่น้องเฮา พวกเก่าจ้ะพี่น้อง เชิญชมนำกันเด้อพี่น้องจ้า ดอกดาวกระจายจ้า สวยสวยพี่น้อง ไปเนาะจ้าเนาะ เป็นดอกดาวกระจายจ้ะ ดอกเพิ่นจะเป็นพุ่มๆ เยอะแยะเลยพี่น้อง ออกมาก็จะบาน ออกหลายกว่าเก่าล่ะพี่น้อง ดูแล้วสวยงามเนาะพี่น้องเนาะ ดอกดาวกระจายจ้ะ สีเหลืองหุยๆ ดู เห็นดอกไม้บ่ได้ ยายทองมักมักพี่น้องเอ้ย ชอบมาปลูก เอามาปลูกเนาะจ้ะเนาะ ชอบเอามาปลูก ออกหลายกว่าเก่าล่ะพี่น้อง ดูแล้วสวยงามเนาะพี่น้องเนาะ ดอกดาวกระจายจ้ะ สีเหลืองหุยๆ ดู แต่ก่อนเนาะ อันกันกับอันนั้นละอันก็เป็นช่อ เป็นจุ่มๆ ละอันก็บานสะพรั่งอยู่ อยู่ประมาณนี้ผสมผสานกันเนาะพี่น้องจ้า ดอกดาวกระจาย งามงามพี่น้อง สีสวยจ้ะ กว่าเก่าจ้ะพี่น้อง เชิญชมนำกันเด้อพี่น้องจ้า ดอกดาวกระจายจ้า สวยสวยพี่น้อง เหลืองหุยๆ อยู่พี่น้อง ยายทองก็เคยมาถ่ายทำหลายรอบละ แต่กะเหลืองหุยๆ อยู่พี่น้อง ยายทองก็เคยมาถ่ายทำหลายรอบละแต่กะน้อง ดอกดาวกระจายจ้ะ สวยงามจ้ะพี่น้อง สวยงาม สวยงาม น้อง ดอกดาวกระจายจ้ะ สวยงามจ้ะพี่น้อง สวยงาม สวยงาม ไปเนาะจ้ะเนาะ เป็นดอกดาวกระจายจ้ะ ดอกมันจะเป็นพุ่มๆเยอะแยะเลยพี่น้อง ออกมาก็จะบานเนาะพี่น้องจ้า ดอกดาวกระจาย งามงามพี่น้อง สีสวยจ้ะ คลิปนี้ เดี๋ยวจะทองนำเสนอมาใหม่ เรื่องราวดีมาฝากตอนพี่ตอนน้องใหม่นะจ๊ะเนาะ อันนี้คือชมดอกไม้แบบเพื่อความบันเทิงหรือเรื่องหัวใจนะจ๊ะน้อง สีเหลืองอุ้ยหุ้ยอยู่พี่น้อง เบิ่งแน่ล่ะพี่น้องที่มันสวยงามค่ะ คลิปนี้ เดี๋ยวจะทองนำเสนอมาใหม่ เรื่องราวดีมาฝากตอนพี่ตอนน้องใหม่นะจ๊ะเนาะ อันนี้คือชมดอกไม้แบบเพื่อความบันเทิงหรือเรื่องหัวใจนะจ๊ะ เป็นจั่งใดน้อคลิปนี้ยายทองเสนอกะ ถูกอกถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้ยายทองนะเด้อพี่น้องเอ้ยในเทิงเด้อเด้อจ้า ขอขอบพระคุณอย่างมากมายเดี๋ยวนี้ หลายแฮงหลายแฮง เชิญชมกันด้วยจ้ะพี่น้อง ดอกเขา ดอกสวยจริงๆจ้ะ ดอกเขาสวยสวย ดอกสีเหลือง เหลืองสะพรั่งเลยพี่น้อง อย่างหลาย ดอกเขา ดอกสวยจริงๆจ้ะ ดอกเขาสวยสวย ดอกสีเหลือง เหลืองสะพรั่งเลยพี่น้อง อย่างหลาย เห็นดอกไม้บ่ได้ ทองมากมากพี่น้องเอ้ย ชอบเอาปลูก เอามาปลูกเนาะจ้ะเนาะ ชอบเอามาปลูก สวัสดีจ้ะพี่น้อง โอ้ย ยายทองเห็นดอกไม้งามงาม ดอกไม้ยายทองเองจ้ะ ดอกกระจาย ดาวกว่าเก่าจ้ะพี่น้อง เชิญชมนำกันเด้อพี่น้องจ้า ดอกดาวกระจายจ้า สวยสวยพี่เหลืองหุ้ยๆอยู่พี่น้อง ยายทองก็เคยมาถ่ายทำหลายรอบละแต่กะ แต่ก่อนเนาะ สนับสนุนด้วย แล้วก็อย่าลืมกดหัวใจให้ทองนำเด้อพี่น้อง กดไลค์กดแชร์แสดงความคิดเห็นอย่างสร้างสรรค์เนาะจ้ะเนาะ คลิปนี้ เดี๋ยวจะทองนำเสนอมาใหม่ เรื่องราวดีมาฝากตอนพี่ตอนน้องใหม่เนาะจ้ะเนาะ อันนี้คือชมดอกไม้แบบเพื่อความบันเทิงหรือเรื่องหัวใจนะจ๊ะ ถ่ายทำใหม่เนาะจ้ะเนาะ ก็คือจั่งสร้างใหม่นะจ๊ะพี่น้องเนาะ เด้อพี่น้อง มันแก่ก็มีจ้ะ เอาละจ้ะแค่นี้บ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่อีกเนาะจ้ะพี่น้อง เด้อพี่น้อง มันแก่ก็มีจ้ะ เอาละจ้ะแค่นี้บ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่อีกเนาะจ้ะพี่น้อง เด้อพี่น้อง มันแก่ก็มีจ้ะ เอาละจ้ะแค่นี้บ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่อีกเนาะจ้ะพี่น้อง ออกหลายกว่าเก่าแล้วพี่น้อง กระจายเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ข้างกำแพง เห็นสวยงามก็เลยมาฝากพี่น้องเฮา เห็นดอกไม้บ่ได้อีทองมากมากพี่น้องเอ้ย ชอบมาปลูก เอามาปลูกเนาะจ้ะเนาะชอบเอามาปลูก มักแฮงพี่น้องดอกไม้ มักชอบปลูกจ้ะ ทั้งชอบปลูกนำ หน่วยแก่ก็มีจ้ะอันเป็นแก่เป็นเม็ดก็มี ผสมผสานหน่วยแก่ก็มีจ้ะอันเป็นแก่เป็นเม็ดก็มี ผสมผสาน มักแฮงพี่น้องดอกไม้ มักชอบปลูกจ้ะ ทั้งชอบปลูกนำ สนับสนุนด้วยแล้วก็อย่าลืมกดหัวใจให้ทองนำเด้อพี่น้อง กดไลค์กดแชร์แสดงความคิดเห็นอย่างสร้างสรรค์เนาะจ้ะเนาะกัน กับอันนั้นละอันก็เป็นช่อเป็นจุ่มละอันกับบานสะพรั่งอยู่ประมาณนี้ผสมผสานกันเป็นจังไดน้อคลิปนี้ยายทองเสนอกะ ถูกอกถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้ยายทองเด้อพี่น้องเอ้ยในเทิงเด้อจ้า ขอขอบพระคุณอย่างมากมายคลิปนี้เดี๋ยวยายทองนำเสนอมาใหม่เรื่องราวดีมาให้ฝากตอนพี่ตอนน้องใหม่นะจ๊ะเนาะ อันนี้คือชมดอกไม้แบบเพื่อความบันเทิงหรือเรื่องหัวใจนะจ๊ะพวกเก่าจ้ะพี่น้อง เชิญชมนำกันเด้อพี่น้องจ้า ดอกดาวกระจายจ้าสวยสวยพี่เหลืองหุ้ยๆอยู่พี่น้อง ยายทองก็เคยมาถ่ายทำ หลายรอบละแต่กะ โอ้จ้ะ ตอนนั้นยายทองถ่ายกะดอกยังน้อยๆยังบ่ทันออกดอกหลายเนาะจ้ะเนาะอันนี้ดอกเพิ่นหลายกว่าเนาะ ขอขอบพระคุณอย่างมากมายจ้ะพี่น้อง เอาจ้ะพี่น้อง ไว้แต่เพียงเท่านี้เด้อจ้ะเด้อพี่น้องเนาะ ขอขอบพระคุณอย่างมากมายจ้ะพี่น้อง เอาจ้ะพี่น้อง ไว้แต่เพียงเท่านี้เด้อจ้ะเด้อพี่น้องเด้อพี่น้อง มันแก่กันมิจ้ะ เอาละจ้ะแค่นี้บ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่อีกเนาะจ้ะพี่น้อง คลิปนี้เดี๋ยวจะท่องนำเสนอมาใหม่เรื่องเล่าวดีมาฝากตอนพี่ตอนน้องใหม่นะจ๊ะเนาะ อันนี้คือชมดอกไม้แบบเพื่อความบันเทิงหรือเรื่องหัวใจนะจ๊ะสนับสนุนด้วย แล้วก็อย่าลืมกดหัวใจให้ท่องน้ำเด้อพี่น้อง กดไลค์กดแชร์แสดงความคิดเห็นอย่างสร้างสรรค์เนาะจ๊ะเนาะเดี๋ยวนี้ หลายแห้งหลายแห้ง เชิญชมกันด้วยจ้ะพี่น้อง ดูแล้วสวยงามเนาะพี่น้องเนาะดอกดาวกระจายจ้ะสีเหลืองหุ้ยๆดู ดอกเขา ดอกสวยจริงๆจ้ะดอกเขาสวยสวยดอกสีเหลือง เหลืองสะพังเลยพี่น้องย่างหลายใบเนาะจ้ะเนาะ เป็นดอกดาวกระจายจ้ะดอกมันจะเป็นผุ่มๆเยอะแยะเลยพี่น้อง ออกมาก็จะบานอันกัน กับอันนั้นละอันก็เป็นช่อเป็นจุ่มๆละอันกับบานสะพรั่งอยู่ประมาณนี้ผสมผสานกัน ออกหลายกว่าเก่าละพี่น้อง